สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยหวานระรื่นมาทำเปียกเผือกกับฟักทองนะคะ วิธีทำนะคะ ก็จะมีนะคะ เอ่อเผือกหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าแล้วต้มนะคะหนึ่งหัวนะคะ แล้วก็ฟักทองนะคะ ร้อยมิลลิกรัมนะคะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมลูกเต๋าแล้วต้มไว้นะคะ แล้วก็เกลือ ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำเอ่อ แป้งเท้าเยม่อมหรือแป้งมันนะคะสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะคะ สองร้อยห้าสิบมิลลิกรัม แล้วกะทิหัวกะทินะคะห้าสิบมิลลิกรัมนะคะ น้ำเปล่านะคะห้าร้อยมิลลิกรัมนะคะ วิธีทำนะคะ เปียกเผือกกับฟักทองนะคะ ก็เปิดไฟนะคะ ตั้งไฟนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปเลยค่ะห้าร้อยมิลลิกรัมนะคะใส่ไปเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ เปิดไฟค่ะ เดี๋ยวพอเดือดก็ เดี๋ยวใส่น้ำเอ่อ ใส่น้ำตาลลงไปก่อนนะคะ น้ำตาลทรายขาวใส่ลงไปนะคะ เปียกฟักทองนะคะกับเผือกนะนะคะ เคี่ยวนะคะเคี่ยวให้น้ำน้ำตาล ทรายละลายนะคะ เคี่ยวน้ำตาลทรายให้ละลายนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ เดี๋ยวพอเดือดก็ ใส่แป้งเท้าเยม่อมหรือ แป้งมันลงไปนะคะละลายน้ำนะคะ เดี๋ยวเตรียมเลยนะคะ แป้งมันนะคะหรือแป้งเท้าเยม่อมค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะร้อยมิลลิกรัมค่ะ แล้วเดี๋ยวก็คนนะคะ เปียกเผือกกับฟักทองนะคะ มีรสหวานพอดีนะคะไม่หวานเกินไปนะคะ เอ่อที่เอ่อ แป้งเท้ายาม่องหรือ แป้งมันนะคะละลายน้ำนะคะก็เดี๋ยวใส่ลงไปในน้ำเชื่อมนะคะ ใส่ลงไปที่น้ำตาลละลายนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนนะคะ ต้องคนต้องรีบคนนะคะเดี๋ยวมันจะเกาะกันนะคะ รีบคนนะคะให้เป็นหนืดๆนะคะ พอหนืดก็ใส่ หนืดหน่อยก็ใส่นี่ลงไปในเผือกที่เราต้มแล้วนะคะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ อันนี้จะมีรสชาติหวานนิดนึงนะคะ อันนี้พอเสร็จแล้วก็ใส่เผือกลงไปเลยค่ะ ใส่เผือกลงไปเลยนะคะ เผือกที่ต้มแล้วลงไปเลยค่ะกับฟักทองนะคะ ทำง่ายๆนะคะเพราะเราทำสุกไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หรี่ไฟหน่อยนะคะ หรี่ไฟนิดนึงนะคะ เปียกเผือกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทำง่ายๆนะคะกับฟักทองนะคะ อันนี้นะคะ ถ้ามันหนืดไปนิดนึงก็ใส่น้ำลงไปอีกนะคะเราก็เตรียมน้ำเผื่อไว้นิดนึงนะคะ ใส่ไปนิดนึง ให้พอหนืดพอประมาณนะคะ เปียกฟักทองกับเผือกใส่ฟักทองไปด้วยได้เพิ่มสีสันนะคะ ครัวไทยมีฟักทองน้อยก็ใส่น้อยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะจะมีรสหวานนะคะหวานไม่มากนะคะ เสร็จแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ไปดูใน กระทะเลยนะคะทำง่ายๆนะคะเพราะครัวไทยต้มเผือกไปแล้วกับ กับฟักทองนะหั่นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าอันนี้เสร็จแล้วนะคะเปียกเผือกนะคะน่าทานมากเลยค่ะ ครัวไทยจะทำคลิปไม่ยาวนะคะ เดี๋ยวดูเลยนะคะ เปียกเผือกกับฟักทองนะคะเดี๋ยวดูใน ดูในกระทะเลยค่ะ ปิดไฟได้เลยนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เปียกเผือกฟักทองนะคะเห็นไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะทำง่ายๆนะคะ ไม่ถึงสิบนาทีนะคะถ้าทำนะคะ เห็นไหมคะน่าทานมากเลยนะคะเปียกฟักทองกับเผือกนะคะ อันนี้ครัวไทยคิดเองนะคะ น่าทานมากเลยค่ะเดี๋ยวตักใส่ถ้วยเลยนะคะ จะมีรสชาติหวานหน่อยนะคะไม่หวานมากนะคะ ครัวไทยจะไม่ทานหวานค่ะเดี๋ยวตัก เสิร์ฟได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะทำง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดใครมีเผือกนะคะ ฟักทองใส่ใส่ไปด้วยสองอย่างมันก็จะดูแลสวยงามนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ครัวไทยทำเสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ตักถ้วยนะคะตักใส่ถ้วยเดี๋ยวก็โรยกะทินะคะ ก็เดี๋ยวใส่เกลือไปเป็นไอกะทิหน่อยให้ ออกตัดเค็มนิดนึงนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เปียกเผือกนะคะก็ ฟักทองด้วยค่ะใส่แล้วจะเพิ่มสีสันนะคะมันจะได้สวยงามนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เปียกเผือกกับฟักทองค่ะครัวไทยคิดเองนะคะ ครัวไทยมีฟักทองอยู่หน่อยนึงค่ะ แล้วก็เผือกเผือกหัวนึงนะคะน่าทานมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเอาเกลือ เกลือใส่ลงไปเลยนะคะกับกะทิ แล้วก็ไปคนนะคะแล้วก็ตักราดเลยค่ะ ตักราดเลยนะคะ ตักราดเอาหัวกะทินะคะ หัวกะทิหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะน่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะครัวไทยได้ทำเปียกเผือก เสร็จแล้วนะคะ ทำง่ายๆนะคะไม่ถึงสิบนาทีค่ะ ครัวไทยต้มไปแล้วนะคะเผือกกับฟักทองเสร็จแล้วนะคะน่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวดูเลยนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเปียกเผือกนะคะ กับฟักทองนะคะน่าทานมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะเปียกเผือกฟักทองนะคะ น่าทานมากเลยนะคะครัวไทยคิดเองสูตรเองนะคะน่าทานมากเลยค่ะเห็นไหมคะ เปียกเผือกฟักทองนะคะน่าทานมากเลยนะคะเห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เปียกเผือกฟักทองนะคะน่าทานมากเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะ ทำง่ายๆเอาไว้ทำทานที่บ้านนะคะทำง่ายๆนะคะ ใช้เผือกหัวเดียวค่ะกับฟักทอง ซีกเล็กซีกหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะหวานมันนะคะไม่ไม่หวานมากนะคะคนไทยจะไม่ทานหวานมากเสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ขนม เปียก เผือกกับฟักทองเสร็จแล้วนะคะน่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะน่าทานมากเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะครัวไทยหวานลื่นได้ทำเปียกเผือก ฟักทองเสร็จแล้วนะคะขอให้ เอฟ ซี ในช่องและ เอฟ ซี ประเทศไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลกให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะขอบพระคุณมากค่ะ